โอ้
ครั้งที่สองแล้วเนาะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
พ่อค้าโรตีบุก ทุ่งนาลุงพลครับ
โอ้โห
ว้ายน่ากินมากเลยแอดไน
เสียดายไม่ได้พกเงินมา
โอ้ย คุณจะกินกี่อัน
ถ้าเซ็นได้ผมก็จะเซ็นอยู่
อ่าเดี๋ยวผมเลี้ยงคุณอันหนึ่งก็ได้
ฮะโอ้ไม่เป็นไร
คุณจะกิน นะ
ไม่เป็นไรครับผม
ไม่ อ๋อ
ผมไม่ได้พกเงินมา
ไม่ได้พกเงินมา
<laughs> มาแต่ตัว
ไปเบิกกระเตียจังเกิม
ได้จังกึมก็ไม่ได้เอามาอีก
โอ้โห
มากันแต่ตัวจริง
เอาธรรมดาอีกอันหนึงให้แอดไนนะครับ
ๆ โอ้โหพี่อดิศรจะเลี้ยงนะท่านผู้ชมทุกท่าน
ผมอยากให้คุณชิมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ทำอะไรเนี่ย
คนนี้ทำอะไรกับรถของผมนะท่านผู้ชมทุกท่านดูสิ
ฮะ เออจะดึงขึ้นไปทำไมเนี่ย
นะเขาจะยกรถผมขึ้นนะศาลาแล้วนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ
โอ้ ย อาจจะให้เองไม่กินเลย
ซอสเด็ดอีกแล้วเอาลงเอาลงเดี๋ยวป้าด่าเดี๋ยวป้าว่าเอาขึ้นไปเห็นหยัง
เดี๋ยว โอ้ ยสงสัยกลัวไม่ได้ละแปดนาทีก็เลยช่วยสร้างประเด็นให้เรานะฮะอ่ามาดู
เดี๋ยวป้าขึ้นไปเห็นหยังดิเออ
นี่นะครับ FC ทางบ้านนะโรตีครับโรตี
ธรรมดาสิบสาม
ธรรมดาสิบสาม
ใส่ไข่ยี่สิบ
ใส่ไข่ยี่สิบหรือคุณจะแถมให้พ่อค้าก็ได้ เอาธรรมดาแต่จ่ายไปยี่สิบ
โอ้โห อันนี้ไข่เป็ดหรือไข่ห่านครับนี่
โอ้โห
ไข่ไกล
อ๋อ ไข่ไก่นะท่านผู้ชมทุกท่าน
ปกติ
นึกว่าไข่
ไข่ไก่โอ้โหนี่นะครับ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่าน
ก็ ควรนะฮะ
นะครับโรตีมา
ของผมก็เป็นธรรมดาสามเนาะพี่เนาะนับรวมหมดแล้วก็ใส่ไข่หนึ่ง
ครับผม ครับผม
นะฮะ
อือหื
นี่
อท่านผู้ชม
โอ้โหน่ากินมากเลย
โอ้โห
นี่
โรตี
ปกติขายที่ไหนครับพ่อค้าครับ
คนละคำครับ
อืมคุณเรือคำนะครับ
ที่กุลเรือค
มีร้านประอยู่ประจำเนาะ
ครับผม
อืม
ต้นพอนี่หันยาง
นี่นะครับโอ้โหเดือดพุดๆเลย
ำทำไมไม่เอาแฟนมาขายด้วยครับ
นี
อืมเลี้ยงลูกครับผม
่
อ๋อเลี้ยงลูก
อ๋อ
อ่ะแฟนเลี้ยงลูกนะท่านผู้ชม
ถ้ามีออเดอร์พ่อค้า
ครับผม
ถ้ามีออเดอร์ติดต่อพ่อค้ายังไงให้มา มีงานสมมติอยากจะให้มานาลุงพลหน่อย ฝากเบอร์ไว้หน่อยครับพี่
ก็ได้ครับเอาเบอร์โทรไว้ก็ได้ครับ
ฝากเบอร์ไว้หน่อย บอกเลยก็ได้
ครับผมศูนย์แปดสอง
ครับ
หกหกเจ็ดเจ็ดศูนย์หกแปดครับผม
ครับพ่อค้าชื่อหยังครับ
ร็อกกี้ครับ
ชื่อว่าอะไรนะ
ล็อกกี้ครับ
ร็อก
ร็อก
ร็อกร็อกเกอร์
ล็อกกี้
ล็อกกี้
อ๋อเหรอ
อ๋อ ร็อกกี้เออนี่อ่า FC ทางบ้านนะฮะ
โทษทีเพิ่นโทษทีเพิ่นยังอยากอยาก
ใครอยาก
เจ้ามาน้ำไผ่
สั่งโรตีมาเลี้ยงยูทูบ
อันผ้าหลานมา
ร้านบ่นี่
เบอร์
จ้า
ตามเบอร์ที่
โอ้มาน้ำร้านคอยก็ว่าอันเจ้ามาน้ำผู้ใด
ค้าโรตีบอกไปนะครับ เริ่มต้นที่ 13 บาทนะครับมีงานกิจกรรมที่
คอยก็ว่าอยู่ผู้ใดนี่วะร้าน
ขับ
ทุ่งนา
โอ้
รถมา
ฮะซาเล้งคือเก่าบ่
มือ จ้า
โอ้ผู้ใดขี่ผู้ใดครับ เจ้าบ่
ของแอดสั่งไปนะครับ
โอ
แต่ว่าอัน
ก็
้
มื้อนี้บ่ได้หยังมาสิ
ธรรมดาสามนะใส่ไข่หนึ่งนะครับ
อ่า
มาขอดวงน้ำปูจ้า
โอ
มื้ออื่น้เด้อ
เอาสนามมานเด้อ
สาธุ
เออ อันมานรางวัลที่หนึ่งรถเจ้าน่ะ
จ้า
เออสิได้มาดูดูรางวัลที่หนึ่งคันถึงรางวัลที่หนึ่งเจ้าสิมาบ่นี่
โอ้ยแฮงสิมาแหล้วเนาะ
เอาเลย
บ่ถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งก็คือไปสิขี่ซาเล้งมาเดี๋ยวบัดนี้เนาะ
ก็ขี่คือเก่า
เฮ้ยปิกอัพเราเป็นหยัง
ผู้ใดสิขับให้
เอ้าเจ้าก็ไปซ่อมมือมาแล้วเนาะเรียนขับรถมาจากอาทิตย์หนึ่งแล้วน่ะ
พอดีมื้อนั้นข่อยเบิ่งข่อยเบิ่ง
มื้อใด
ข่อยเบิ่งคลิปเจ้าให้แม่นข่อยมีเบอร์เจ้าข่อยสิสั่งให้เจ้าซื้อหมังอินทผลัมมาให้นำอยู่เด้
บ่โอ้ยอันเจ้าอยากกินบ่เดี๋ยวค่อยกลับบ้านโอ้ยเบอร์โทรเจ้าบ่มีบ่ซั่นน่ะ
อันนี้ยังจำบ่ได้
มีจะจำบ่ได้ถ้าค่อยกลับไปรอบหน้าค่อยสิโทรให้เจ้าเอามาเอาเด้อค่อยเอามาให้แล้วจังซี่นะค่อยเอามาค่อยกว่าเจ้าสิมามันก็เหี่ยวเท่านั้นแหล้ว
เหี่ยวมันก็แฮงแซ่บตัวของเหี่ยว
ฮะเหี่ยวมันแซ่บบ่เอาสิเดี๋ยวค่อยกลับไปรอบหน้าค่อยเอามาแช่ตู้เย็นไว้ให้คันเห็นเจ้าเดี๋ยวค่อยเมื่อเอาไปให้โอเคเนาะ
มันเหี่ยวแฮงแซ่บ เดี๋ยวมาเรื่อยๆอยู่
เออ โอเคสนะ
กล้วยแก่กล้วยหยังก็มาเรื่อยๆ
ครับผม
ห้าสิบแปดครับเอาครับ
นะฮะเกิดอะไรขึ้น
อย่าเพิ่งเอาตังค์ในรถ
ฮะ <laughs> นะโอ้โห เด็กๆสองคนนี้นะกำลังแข่งกันอยู่นะพี่น้องเลยโอ้โห ผู้ใดไปก่อนกันนะ
เดี๋ยวเอาแบบไหนยังครับ
นี่หลานของคุณยายนะท่านผู้ชมทุกท่าน เรามีคนจ่ายตังค์แล้ว เดินมาแล้ว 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 ใช่ ยังไงก็ใช่ มับ
ร้อยสี่สิบ
<laughs>
ห้า
โอ้เขามาสั่งล่วงหน้าแล้วนะท่านผู้ชมทุกท่านเฮ้
แปด
ยังไม่ครบเหรอครับ
ยังครับผม
โอ้น้องเมย์เหมา ผมว่าอายุลุงบอกทำไมนานจัง
โอ้ลุงก็สั่งบ่
ครับ ลุงบอกว่าให้ไปตรงนู้นครับ
เป็นร้อยหกสิบ
เดี๋ยวเสร็จเสร็จแล้วไป้นู่นนะครับ
โอ
ได้ครับ
โอ้โห คิวยาวนะ
ลุงบอกเอ๊ะทำไมนานจังคนยังไม่กี่คน
มีแต่คนจับจองนะท่านผู้ชมทุกท่าน
พี่ครับ
นะ งานนี้นะมีแต่คนจับจองนะ โอ้ขายดิบขายดีแจ๋วนะฮะมันต้องแบบนี้นะท่านผู้ชมนะครับ โรตีน่าจะมาทุกวันนะ <laughs> แรงๆละมาโรเดอร์เสื้อนา
ครับผม
ก็จะได้พกเงินมาถ้านี่บ่ได้พกเงินมาโอ้ได้ความกรุณาจากเพิ่นเลี้ยงพี่น้องเอ้ยแจ๋วเดี๋ยวเสื้อหนาสิพกมาอันมือละร้อยมือละร้อย
แม่นบ่
แมน
นะอัปเดตให้
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาเด้
ว่าพ่อค้าไม่มีตังค์
ได้ไม่มีพี่กำลังจะว่าผมไม่มีนะครับ
แน่ ว่าพ่อค้าไม่มีตังค์ห้าสิบแปดบาท
โอ้ เอาแบงค์พันเลยบ่
ไม่ไม่พ่อค้าไม่มีตังค์ทอน
ใช่ครับผม
อ๋อเจ้าก็สี่เครื่องให้เราทอนตัว
จะดีเหรอ
ยากหยังเอาคนละเครื่อง
โอ้เข้าโครงการ
มันสี่ตัว
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
มันสิ เออ มันสิยากหยังสี่เครื่องหรือสิเอาหลายปานใดสิเอาแต่เลขโตเลขพันก็ได้
โอ้โห
อันนั้นแล้วสิมีประโยชน์กว่าหน่อยเนาะ
อ่า
เออมันจะได้ตัวเลขหลายซ้ำเก่า
อ่าหกสิบแปดห้าสิบแปดบาท
โอ้ยพี่น้องล่ะคอยบอกกล้า
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่ผมตกลงก่อน
หัดกินในบัดนี้เนี่ย
รายการ
อันเปลี่ยนใจได้ไหมฮะ ผม
ไม่ได้ครับ
สงสารมากเลยนับเหรียญ โอ้
ตั้งใจเลี้ยงแอดในนะฮะ เอาธรรมดาหนึ่งอันออกมาข้างนอกก่อนครับผม
ครับผม
เดี๋ยวส่งมอบก่อนนะฮะ
โอ้โห
ให้กับผู้ชายคนนี้นะฮะ
นะท่านผู้ชมทุกท่านนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ
ครับผม
พี่อดิศรนะก็ขอให้ยอด
ส่งมอบแล้วนะครับ
sub นะทะลุเป้านะ อยากได้เท่าไหร่เอ่ย
ครับผม เอาเอาสักแสนหนึ่งก็พอครับตอนนี้
เอาสักแสนผมว่าเอาไปสองแสนไปเลยนะท่านผู้ชม
โอ้โห
นะครับไป
โอเค
ดูแล้วก็ฝากไปกดนะ
ครับผม
อดิศรสกลนครนะพี่น้องเอ้ย
ครับอ่าขอบคุณแอดไนด้วยนะฮะ
นะครับฝากไปกดติดตามด้วยนะพี่น้องนะครับ เมื่อกี้ผมก็เดินไปขอตังค์กับแดงกึมแดงแดงกึมบอกว่า อ่า ไม่ได้เอามาสักบาทเลย
อืม ไม่เป็นไรพ่อค้าใจดี
นะ
ตามไปเก็บที่บ้านได้
ครับผม
อ่าส่วนที่เหลือก็นี่นะครับ
อืม
ใส่ไข่เนาะตัวนี้
ครับผม
นี่
โอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้
อย่าลืมนะ ตอนนี้คิวยาวมากนะครับ
ลุง ลุงก็อยากกิน
ประมาณร้อยเมตรนะครับ
นะลุงก็อยากกินลุงบอกเสร็จแล้วไปหาข่อยในเด้อว่าซานลุงนั่งทาอยู่พุ่น
แม่นบ่ อ๋อลุง
ลุงก็อยากกินน้ำลายไหลอยู่
สงสัยน้ำลายไหลย้อยแล้ว
เอ
นี่
อย่อยโปกโปกอยู่ทางพุ่น อยากกิน
นี่
นี่นะพี่ครับ เรียบร้อยครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับผมนะฮะ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
อ่า
ตัวใส่ไข่คือตัวใหญ่สุดเนาะโอเคครับผม
ใช่ครับใส่ไข่เปียก
อ่า
นี่นะท่านผู้ชมทุกท่านโรตีนะ เอาของเด็กน้อยได้แล้วบอก
นั่นสิ
กำลังครับผม
เอาของเด็กน้อยต่อได้บ่นี่นะโอ้โห เอาโอเคนะทุกท่านนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม